บ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดหยังเพื่อนๆ เต็ม ตัดขามาให้เรียบร้อยเลย สะอาด น้องนกนี่เอาของมาให้ดีดี น้ำเลยว่า คันนกเอาเห็ดมาให้พี่น้ำ พี่น้ำจะเอาขากวางให้ขาหนึ่ง ก็เลยว่าจั่งซี้ สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้กลับมาเจอกับน้ำค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นวันที่ 12 เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ เป็นวันอังคาร มื้อวานนี้เป็นวันหยุดของประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะอากาศนี่กะฝนตกเพื่อนๆ ใกล้จะหิมะตกแล้วล่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมื้อเช้านี้หนาวเนาะค่ะ 1 องศาเนาะค่ะ น้ำออกจากบ้านไปนี่ บังเอิญว่ามื้อเช้านี้น้ำต้องออกไปกดเงินเพื่อเอาไปให้ที่ยาไปจ่ายค่าอาหารกลางวันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันออกไปกับที่ยาสองคน กะตอน 7 โมงกะยังบ่ทันได้สว่างนะเพื่อนๆ บ่ทันได้สว่างคักจั่งซี้นะ ก็ย่างไปกับที่ยาก็รู้สึกว่าหนาวเนาะค่ะ น้ำหนาว แต่ว่าน้ำก็ใส่เสื้อแขนยาวแหละ แต่ที่ยาบ่ใส่ พอกลับมาน้ำเลยบอกว่า เธอไปโรงเรียนเธอต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วบัดนี้ เพราะว่ามันหนาว เพราะว่าที่ยาบ่ค่อยมักใส่เสื้อกันหนาวเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้บ่สบายตลอดเวลา ไอตลอดเวลา น้ำก็บอกเนาะว่า เป็นเพราะว่าเธอบ่ฟังความ <laughs> เธอบ่มักใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ทั้งที่อากาศมันเย็นเนาะค่ะ เย็น ช่วงที่อากาศมันเย็นมันก็จะประมาณ 7 องศาตอนเช้าๆนะ แล้วลูกสาวน้ำก็ใส่แต่เสื้อแบบเนี้ยไป แล้วก็บ่ใส่เสื้อคลุมไปอีกหั้นนะ เขาเป็นวัยรุ่นเนาะ เขาก็อาจจะบ่หนาวคือเฮา น้ำก็บ่รู้ แต่ว่าร่างกายของเขาอาจจะรับความหนาวบ่ได้ แต่ว่าเขาแบบ เขาบ่อยากใส่จั่งซี้นะ ก็เป็นไข้เป็นหวัดกันไปเนาะค่ะเนาะ ไอ บ่แม่นหยังดอก ไอ ไอออกออกออกตลอดเวลาจั่งซี้นะ ยาก็ซื้อให้กินเนาะค่ะเนาะ เอ้า นั่นล่ะ <laughs> ตอนนี้น้ำบ่ได้ใส่เฝือกเนาะค่ะเนาะ เฝือกอยู่นี่ เอาถอดไว้ นั่งแล้วก็เลยถอดไว้ เพราะว่ามันเวลานั่งนี่มันก็เจ็บน้อยลงมากๆเลยเนาะค่ะ แล้วก็เลยถอดไว้ มันเคือง มันหยังดอกเพื่อนๆ มันเคือง ก็เลยถอดไว้ แต่ถ้าลุกขึ้นไปเฮ็ดกับข้าว ลุกขึ้นไปทำความสะอาดบ้านจั่งซี้ น้ำก็จะใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ เพราะว่ามันจะปลอดภัยกว่า ตอนนี้น้ำก็ขับรถมอเตอร์ไซค์น้ำ บ่แม่นรถมอเตอร์ไซค์ดอก มอเตอร์ไซค์สี่ล้อนี่แหมเพื่อนๆ บ้านเฮาน้ำก็บ่รู้ว่าเอิ้นอิหยังเนาะ สี่ล้ออะ ฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นควอดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำจะขึ้นรูปไว้ให้ น้ำบ่ได้ถ่ายรูปควอดของน้ำไว้จั่งซี้นะ เดี๋ยวน้ำจะขึ้นรูปมอเตอร์ไซค์น้ำไว้เนาะค่ะ บ่แม่นสกูตเตอร์ สกูตเตอร์ไฟฟ้าน้ำก็มี แต่ว่าน้ำบ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะ เก็บอยู่หม่องเก็บของของพ่อใหญ่เหม่ง บ่ได้ใช้ เอาไปไว้นั่น อาจจะขายเนาะค่ะ คิดว่าน้ำอาจจะขายนั่นล่ะ น้ำบ่ค่อยได้ใช้ แล้วก็จะมาใส่แต่ควอดแทนนะคะ ตอนนี้ก็เร่งการอ่านเพื่อที่จะไปสอบใบขับขี่เนาะค่ะ น้ำก็อ่าน น้ำก็ มันก็ยากสำหรับน้ำแหละเนาะเพื่อนๆ เพราะว่ามันบ่แม่นภาษาเฮาเนาะค่ะ น้ำเคยไปสอบ น้ำเคยเว้าแล้วเนาะ น้ำไปสอบภาคทฤษฎีเทื่อหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ จริงๆ มันมี 40 ข้อแม่นบ่ แล้วเฮาต้องเฮ็ดผิดแค่ 5 ข้อ มันต้องได้ 35 ข้อขึ้นไปมันถึงจะผ่าน น้ำเฮ็ดได้ 32 ข้อเนาะค่ะ <laughs> ก็ผิดไป 3 ข้อถึงจะผ่านเนาะค่ะเนาะ ก็สรุปว่าน้ำผิดไปทั้งหมด 7 ข้อ แต่ว่าถ้าน้ำเฮ็ดผิด น้ำเฮ็ดถูกแค่อีก 3 ข้อ น้ำก็จะผ่านจั่งซี้นะเพื่อนๆ น้ำก็พยายามอ่านเนาะค่ะ พยายามอ่านให้มันหลายขึ้น แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ กับเบิ่งนำยูทูบ เบิ่งนำอันนี้อันนี้แน่น่ะเพื่อนๆ เนาะ น้ำก็เลยยุ่งๆ น้ำก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอพอปานใด ก็เนื่องจากว่าแบบนี้นำเนาะค่ะเนาะ เอาตามที่เพื่อนๆ เห็น <laughs> พฤศจิกา น้ำจัดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นคริสต์มาสน้ำนี่ น้ำจัดแล้วตั้ง 2-3 มื้อที่แล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำ พ่อใหญ่เหม่งว่าเธอสิจัดอีหลีติ ฉันสิจัดหลังจากฮาโลวีนเสร็จ น้ำจะจัดต้นคริสต์มาสน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำเป็นคนมักแบบ มันให้บรรยากาศที่แบบจั่งใดเพื่อนๆ ให้บรรยากาศที่มีความอบอุ่นดีนะแหมเพื่อนๆ เนาะ น้ำก็เลยจัด จัดเสร็จนี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่น้ำก็บ่ได้เสียเงินจักบาทเด้อเพื่อนๆ เห็นบ่ บ่ได้เสียเงินจักบาท เอาของเก่าหลายปีแล้วเพื่อนๆ หันสิคิดก็สิ 4-5 ปี ตั้งแต่อยู่วิลล่า วิลล่าก็อยู่ 2 ปี อยู่บ้านหลังที่แล้วก็อยู่ 2 ปีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาบ้านนี้ก็ปีที่แล้วก็ 5 ปี คิดว่า 5 ปีเข้าปีที่ 6 นี่ล่ะเพื่อนๆ ใช้ของอันเก่านี่ แต่ว่าถามว่ามีซื้อเพิ่มบ่ มีซื้อเพิ่มนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะ ปีที่แล้วน้ำก็จัด เพราะว่าบ้านหลังนี้น้ำย้ายมาอยู่ก่อนยายเหม่ง น้ำก็เฮ็ดต้นคริสต์มาสน้อยๆ น้ำนี่ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสน้อยๆ ที่น้ำเฮ็ดปีที่แล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ แล้วบ้านของยายเหม่งเนี่ยมันเป็นคริสต์มาสต้นใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่ามันได้พัง คริสต์มาสเพื่อนๆ คริสต์มาสเนี่ยมันเป็นคริสต์มาสพลาสติก แล้วมันจะมีต้นคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีสามส่วนด้วยกัน มันจะมีชั้นล่าง ชั้นกลาง ชั้นบน แล้วต้นคริสต์มาสของพ่อใหญ่เหม่งนี่มันหักตัวตรงชั้นกลางเนาะค่ะ แล้วมันก็เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้ แล้วก็ขามันก็หัก เพราะมันใช้งานมาหลายปีแล้วเพื่อนๆ มันย้ายนั่นย้ายนี่ แล้วก็ของก็เสีย พ่อใหญ่เหม่งลาวไปทำความสะอาด หม่องเก็บของแล้วก็ไปเอาขาตั้งต้นคริสต์มาสไปถิ่มพร้อมเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันก็เลยบ่มีขาตั้งต้นคริสต์มาส น้ำก็เลย ทั้งมันพังพร้อมก็เลย อ้าว ไปถิ่มซะ ก็เลยว่าสิถิ่มตั้งแต่ต้นคริสต์มาส แต่ว่าของตกแต่งก็ยังเก็บไว้คือเก่านะเพื่อนๆ เนาะ ก็นั่นล่ะ น้ำก็เอาของเก่านั่นล่ะเพื่อนๆ มาใช้ แต่ว่าถามว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยบ่ บ่ทันได้เสร็จดอกค่ะ เพราะว่ามันก็ยังมีพวกไฟที่น้ำจะต้องติด แล้วก็พวกกล่องของขวัญ ที่มันเป็นกล่องของขวัญหลอกๆ น่ะ น้ำก็ต้องเอามาติดไว้ข้างล่างเพื่อจะปกปิดขาต้นคริสต์มาสเนาะค่ะ แต่ว่าโต๊ะนี้น้ำจะเก็บไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอาจจะตกแต่งนิดหน่อย จะเก็บไว้แบบนี้เพื่อที่จะเอาไว้แต่ใช้เมื่อใกล้ๆ คริสต์มาส 1 อาทิตย์ก่อนคริสต์มาส น้ำจะเฮ็ดของหวาน 13 อย่างเนาะค่ะ เพื่อที่จะตั้งไว้ตรงนี้เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของทางพ่อใหญ่เม้งเนาะค่ะเนาะ เป็นวัฒนธรรมของเขาเจ้า แต่ว่าหม่องที่อยู่นี่น้ำบ่รู้ว่ามันจะมีวัฒนธรรมเดียวกันบ่ ถ้าคนที่เกิดทางมักเซทางหยังเขาเจ้าอาจจะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ น้ำก็จะเฮ็ด 13 อย่าง ของหวาน 13 อย่าง ของหวาน 13 อย่างนี่ได้จำกัดบ่ว่ามันจะต้องเป็นอันนั้นอันนี้ บ่ได้จำกัดเนาะค่ะ บ่ได้จำกัดว่าต้องเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เด้อ แล้วแต่เฮาเนาะค่ะ ของหวานจะเป็นส้ม เป็นบักซอย เป็นผลไม้ก็ได้ เป็นช็อกโกแลต แต่ว่าให้มันต่างกันแค่นั้นนะเพื่อนๆ 13 อย่างเนาะค่ะเนาะ รวมแล้วมันได้ 13 อย่าง น้ำก็มีส้มแหน่ มีเชอร์รี่แหน่ เชอร์รี่ บ่แม่นเชอร์รี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ก็มีส้ม มีลิ้นจี่ มีหมากเดื่อแห้ง มีอัลมอนด์ มีนัวเซต มีนัวเซตก็คือชนิดของอัลมอนด์ชนิดหนึ่งล่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีขนมปาเตฟุย ขนมกวนเพื่อนๆ แล้วก็มีนูกา เท่าที่น้ำเฮ็ด แล้วก็มีช็อกโกแลต ช็อกโกแลตปาปิยอต ห่อจั่งซี้นะ แล้วก็ก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะ เฮาคิดได้อันใดเฮาก็เอา น้ำก็มีกล้วยแห้งพร้อมเด้ กล้วยตากแห้งอะ น้ำก็ใส่เด้ ทุกๆ ปีน้ำก็จะ ทุกๆ ปีน้ำอาจจะบ่ได้เฮ็ดทุกปี อาจจะปีเว้นปี ปีเว้นปี ปีใดที่มันบ่ยุ่งยากหลายน้ำก็จะเฮ็ด ปีใดยุ่งยากน้ำก็จะบ่เฮ็ด ปีนี้ก็คือว่าจะบ่ยุ่งยากดอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ จนถึงคริสต์มาสแล้ว ปีใหม่แล้ว น้ำถึงจะไปเริ่มหางานอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ถ้าๆ ไปก่อน เพราะว่าแม่นได้ไปสัมภาษณ์น้ำก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดงานได้เพื่อนๆ ยกนั่นยกนี่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ย้านหลังน้ำมันบ่รักษาจักเทื่อ ต้องให้มันรักษาดีๆ ซะก่อนจั่งค่อยจะไปเฮ็ดเนาะค่ะ แม่นเฮ็ดงานทำเวียกทำความสะอาดเฮ็ดหยังซี้ มันก็ต้องใช้กำลัง มันก็ต้องใช้พลังในการยก การ การเคลื่อนไหวอะเพื่อนๆก้มเงยจั่งซี้นะ ย้านหัวหน้างานหรือเจ้าของที่เขาเจ้าจ้างเฮา ย้านเขาเจ้าบ่พอใจ เฮาอาจจะทำงานได้บ่เต็มที่เนาะค่ะ ถ้าเลยปีใหม่แล้วเฮาอาจจะรักษาหลังได้ดีกว่านี้นะเพื่อนๆเนาะ ปีนี้ก็คิดว่าตั้งใจว่าจะจัดงานอยู่บ้านเนาะค่ะ บ่ได้ไปหน้าไปหลัง บ่ได้ไปหาพี่หาน้องเนาะค่ะ หลังจากจัดงานคริสต์มาสเสร็จปีใหม่จั่งค่อยสิไปหาพี่หาน้องเนาะค่ะเนาะ ไปจัดปีใหม่นำกันก็แล้วกัน น้ำอยากอยู่บ้านแล้วก็จัดงานปีใหม่ที่น้ำเคยจัดจั่งซี้นะ น้ำมีความสุขกว่าที่จะไปจัดกับครอบครัว แม่นไปจัดกับพี่สาวของยายเหม่งน้ำค่ะ บ่แม่นว่าอึดอัดเด้อเพื่อนๆ น้ำอยากจัดในแบบสไตล์ของน้ำจั่งซี้นะ อยากมีความสุขในสไตล์ของเฮาจั่งซี้นะ แล้วปีใหม่จั่งค่อยไปเจอกันเนาะ คิดว่าจั่งซี้ ปีนี้สิเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอา นั่นล่ะ น้ำก็มาอัปเดตชีวิตนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะ น้ำจะเอาอันนึงให้เบิ่ง มื้อวานนี่น้องนกคนไทยที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งข้อความมาหาว่าพี่น้ำอยากได้เห็ดบ่ น้ำเลยว่าพี่น้ำอยากได้เห็ดบ่ น้ำ นกจะเอาไปให้ว่าซั่น น้ำเลยบอกว่า โอ้ย คันมันได้บ่หลาย นกก็บ่ต้องเอามาละ เก็บไว้กินโลด ไปเก็บก็ยากแล้ว น้ำเลยว่าจั่งซี้ นกเลยว่าได้หลายเด้พี่น้ำว่าซั่น <laughs> ได้หลาย หันได้หลายพี่น้ำก็เอา ก็เลยว่าจั่งซี้ น้องนกเบิ่ง หนักเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ บ่แม่นน้อยๆเด้ น้ำก็จะ chanterelle เนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดหยังเพื่อนๆ เต็ม ตัดขามาให้เรียบร้อยเลย สะอาด น้องนกนี่เอาของมาให้ดีดี น้ำเลยว่า คันนกเอาเห็ดมาให้พี่น้ำ พี่น้ำจะเอาขากวางให้ขาหนึ่ง ก็เลยว่าจั่งซี้ นกฟ้าวโทรมา บ่เอา บ่เอาหยังทั้งนั้น <laughs> บ่เอาหยังทั้งนั้น แต่อยู่บ้านก็กินบ่เบิด ว่าซั่น เขาบอกว่าได้หมูป่ามา หมู่เขาเจ้าแบ่งหมูป่ามาให้ จักสิเฮ็ดหยังกิน ว่าซั่นเด้ มันหลายเด้เพื่อนๆ ก็จักสิว่าจั่งใด มันหลายอะ น้ำอาจจะอบแห้งไว้เนาะค่ะ คิดว่าน่าจะอบแห้งไว้นั่นล่ะ เพราะมันหลาย น้ำกินบ่หมดดอก แต่chanterelle มาก็ อันนี้ก็จะประมาณ 3 กิโลพุ้นติเพื่อนๆ 3-4 กิโล แล้วก็ได้เห็ดแต้ดำมานำ คิดว่าเป็นเห็ดแต้ดำแล้วเพื่อนๆ Tempête de la mort คิดว่านะ นี่ ดอกที่ใหญ่ปานเห็ดกระด้าง สิซุปคือเห็ดกระด้างก็สิแซ่บอยู่เด้อเพื่อนๆ บ่มีใบผักกะยาเนาะนะ ก็ได้หลายอะ น้องนกก็เก็บเอามาให้หลายอยู่เด้อเพื่อนๆ กินผู้เดียวก็สิโอ๊ย อันกินซุมื้อก็สิกินได้เป็นเดือนพุ่นละเพื่อนๆแน่ หลายเด้ น้ำบ่ล้างดอกเพราะว่า มันสะอาดแล้ว ถ้าล้างแล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ พยายามมันจับกันจั่งซี้น้ำอาจจะอบแล้วก็เฮ็ดแห้งๆไว้ เวลากินก็เอามาแช่น้ำ เนาะมื้อนี้น้ำคิดว่าน้ำจะซุปกินเพื่อนๆซุปให้สิแกงอยากกินซุปหลายกว่าอยากกินซุปเห็ดหลายกว่าบ่อยากกินแกง แต่ว่าสิเฮ็ด ข้าวคั่วก่อนข้าวคั่วน้ำหมด ก็สิมื้อนี้ก็สิ ซุปเห็ดตัวนี้หรือว่าเห็ดตัวนี้ดี <laughs> หลายใจน้องนกก็เอามาให้พวกเฮาสิให้ขากวางก็บอกว่าบ่เอาพี่น้ำบ่เอาตั้งแต่อยู่บ้านก็กินบ่หมดแล้ว ได้กวางปลาหมูปลามาสิพวกน้ำเฮ็ดสเต็กไว้เนาะค่ะแล้วก็เฮ็ด เป็นปาเต้เป็นเนื้อบดแล้วก็เป็นนึ่ง พาสเจอไรส์ให้มันสุกแล้วก็เก็บไว้ได้โดนๆเป็นปี2ปีบ่ต้องใส่ตู้เย็นนะเพื่อนๆแล้วก็แล้วน้ำก็จะเฮ็ดเป็นเนื้อแห้งไว้เนาะค่ะเนาะเป็นเนื้อแห้ง เป็นซี้นหลอดซี้นหยังซี้นะก็จะเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะค่ะน้ำส่วนมากน้ำก็จะกินลูกก็กินแต่ว่าพ่อใหญ่เหม็งเราบ่กินแล้วว่ามันแข็งแล้วก็บ่กิน แล้วก็บอกว่าน้ำอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดให้ลูกกินก็เฮ็ดน้ำกินก็เฮ็ดจังซี้นะเพราะว่ายายเหม็งเราก็ล้าแล้วก็ เฮ็ดสเต็กไว้ถ้าเป็นสเต็กเรากินนะเพื่อนๆเป็นสเต็กเรากินเป็นปาเต้แล้วก็กินเนาะค่ะเนาะอ่ะนั่นละเพื่อนๆนำก็มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะน้ำเองก็สบายดีนะเพื่อนๆแล้วก็น้ำก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่มา Happy Birthday พ่อใหญ่เหม่งกับที่ยาเนาะค่ะเนาะ ก็น้ำก็ขอขอบคุณหลายๆแล้วก็ น้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรักษาสุขภาพแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ๋อค่ะเพื่อนๆตอนนี้เขาน้ำกันหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆ เต็มกระติบน้อยแล้ว <laughs> กินผู้เดียวตอนเที่ยงนี่กะ ลูกๆก็กินอยู่โรงเรียนเนาะค่ะ น้ำกำลังต้มเห็ดเนาะค่ะ น้ำต้ม15นาทีมันเหลือจากนาทีเนี่ยมันเหลือ4นาที ซอยหอม ซอยหอมแดง ข้าวคั่วก็คั่วแล้วเนาะค่ะเนาะเม็ดใหญ่ใหญ่ <laughs> มันบดบ่แหลก บักพริก พริกขี้หนูนะคะเนาะ น้ำบ่เด็ดขวดนะเพื่อนๆเพราะมันอ่อน พริกขี้หนูอ่อน เผ็ดๆจักหน่อย ปลาร้าปลาร้า นี่เป็นใบกระเทียมป่าเพื่อนๆนำไปเก็บมา ก่อนสิเข้าหน้าร้อนนำไปเก็บมาใส่หลายๆมันแซ่บ เผ็ด แซ่บแล้วเพื่อนๆแซ่บแล้ว เผ็ด เอาค่ะหลังคลิปมาเบิ่งน้ำเห็ดซุปเห็ดเนาะค่ะซุปเห็ดดำ เห็ดแต่ดำเนาะค่ะเนาะ โอ้ เกินคาดเนาะค่ะเผ็ด น้ำกินบ่เผ็ดได้เพื่อนๆแต่ว่านะเผ็ด ได้เวลากินข้าวไปบ่ทันได้ <laughs> 11 โมงเช้า หิวบ่หิวแน่ก็อยากแน่นั่นล่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วน้องนกเพิ่นเอามาให้ตั้งแต่มื้อคืน เอามาให้ตอน6 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ จริงๆน้ำต้องบอกว่าน้ำเฮ็ดกับข้าวตั้งแต่17 โมงก็คือ5 โมงแลงแล้ว น้องนกเอามาให้6 โมงแลง น้ำสิเฮ็ดกินน้ำกะเลยโอ๊ยบ่เฮ็ดดอกมันเฮ็ดแนวกินแล้ว มันสิหลายอย่างก็เลยบ่เฮ็ด ก็คะนิ่งทั้งคืนล่ะเพื่อนๆอยากกินเห็ด วันนี้ก็จัดเลย อยู่ผู้เดียวอีกต่างหาก เขาติดมืออีกต่างหาก <laughs> มาเด้อเพื่อนๆเด้อ บ่มีผักกินละลาจังซี่ล่ะ เผ็ด แซ่บหอมกับขั่ว ซุปเห็ดจังซี่ต้องผักกะญาเนาะเพื่อนๆเนาะ คนบ้านนอกบ้านนอกก็สิรู้จักอยู่ดอกผักกะญาคืออีหยังนำกับ เห็ดกระด้างซุปเห็ดกระด้างก็สิใส่ผักกะญาเนาะกินกับผักกะญา ซุปหน่อไม้ก็กินกับผักกะญาแซ่บ บ่มีผัก ก็สิบ่ออกไปซื้อดอกเพื่อนๆหิมะตก เพื่อนเห็นบ่หิมะตกนะ มื้อแรกที่หิมะตกได้เพื่อนๆมื้อแรก ครั้งแรกของปีที่หิมะตกนะคะเนาะ ในหมู่บ้านน้ำเด้อ ไส้นี่น้ำกะ ห่ออย่างดีละมื้อนี้ ไส้มันนอนนอกเนาะ น้ำก็ซื้อที่นอนให้ใหม่ น้ำก็ซื้อเสื้อให้ใหม่ใส่เสื้ออีก เอาค่ะเพื่อนๆวันนี้น้ำก็จะกินข้าวกันเด้อเพื่อนๆเด้อแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาได้กินข้าว